วันนี้ได้กล่องอะไรคะกล่องสุ่มพิมรี่พิมรี่อะไรพิมรี่พายชื่อดัง
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท ข้างในมีกระติกน้ำไอ้สวย มันอาจจะได้รถยนต์หรือเปล่า ไอ้ไม่กล้าเปิดไม่ไม่กล้าเปิดเพิ่งเปิดไม่กล้าเปิด
หมดแล้ว
ไม่กล้าเปิดนะไม่กล้าเปิด
อ่าสิ่งที่ได้คือการกระแทก
กระดาษกระดาษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อะไรอ่ะ เราอยากรู้มากเลย โอ้โห bubble เต็มๆเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ อะกระดาษกระดาษได้กระดาษโอ้โห
โอ้
เธอ
ยไม่เห็นได้ทองเลย
ได้จังเลยอ่ะ ได้มาช้อนจงเอามาทำเหลืออะไรล่ะ มาทำเหลืออะไรก่อนนะ
อะไรเนี่ย หมด
ไป มาชัดลง
แล้วก็ทีละอย่างเลย
โอ้ฉันเห็นแล้วฉันจะร้องไห้เลยอ่ะ
อะไรอะ เอาทีละอย่างอันนี้เอาไว้
มา
ไว้กันยุง
มามาเห็นฉันหิวฉันจะหิวหน้าดู
อะไร อะไร
หิวหน้าดู ไปแต่มานี่ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งพี่แตงเดี๋ยวเพิ่งแกะ
ต่อไป ข้าวแกงกระเนงไก่ ข้าวแกงกระเนงไก่
แกงไก่
พะแนงไก่
โอเคแกงไก่
เหว
อุด้ง
เอออันนี้เนี่ยอุด้งหมูสับ อุด้งหมูสับแล้วก็หม่าล่าหม้อไฟ หม่าล่าหม้อไฟอยากกินไหมอ่ะ ลอย เฮ้ยนี่ฉันกินมากแกฉันอยากได้โอ้ยเธอโอ้ยเธออยากให้เขาดูอย่าเพิ่งให้เขาดู อ้าวฉันตาได้แล้วของน้องหรือเปล่าหรือของแม่อ่ะ
สักอย่าง
ของของแม่อ่ะ ของผู้ใหญ่อ่ะอยากได้ของเด็กอ่ะไม่มีของเด็กให้อ่ะ ไม่อะไรอ่ะ ของผู้ใหญ่
น่ารักอยู่นะ
มีเสร็จไม่ได้เป็นไรค่ะมีเสร็จไม่ได้เป็นไรค่ะมีเสร็จไม่ได้เป็นไรค่ะ
ตอนนี้อย่างอะไร
แก
อะไรน้องก็ปล่อยทีละอันเรียวๆสิค่ะ
ทำไม โอ้ย
ไม่น่ารักนะ
ฉันนึกว่ากระปุกข้าวฉัน
น่ารักนะ จริงๆมันมีหลายมันมีมันมีหลายอันเนี่ย
แต่มันน่ารักอะเชียว แกะได้แกะได้
เราก็มีมีดเราก็ใช้มีดสิคะ เดี๋ยว นะทุกคนดูก่อน
ทุกคนดูนะคะอู้
อ๋อมันเป็นหลายอันไง
อ๋อมันเป็นกระปุกหลายชั้น
มันเป็นหลายชั้น
นี่ มีหลายเอ้ย
มีหลายอัน
ทุกคนดู
เออมันมี
น่ารักน่ารักไม่ไหว
อะไรเขาเรียกอะไร Little Twin เหรอ
Little Little ทวี ทวินใช่ต่อไปต่อไปพี่เพิ่มออกมามือหน้าได้เลย
อะไรอ่ะ
โดเรมอนเนี่ย ก็จะเต็มบ้านแล้วนะ ต่ ไป ถุงมือไม่ชอบ
No.
ทำอวนค่ะทำอวน
เฮ้ยอันเนี้ย
อันนี้ให้อย่าเพิ่งเปิดสิ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดแจ็คพอตทอง
ขนมช็อกโกแลต
นี่อ่ะขนมที่ฉันชอบแอลมอนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้ทอง
แกมันน่ารักอะอะไรอ่ะ ขวด ขวดขวดสเปรย์ค่ะทุกคนค่ะ
เป็นแอลกอฮอล์ นี่ อันนี้อะไร
กล่อง กล่องอันนี้ฉันขอฉันชอบ ฉันอยากได้ ฉันอยากได้ฉันขอไม่ได้ไม่ได้ กินเหมือนทุเรียนเลยอะ
ว่า มูลค่าของ หนึ่งพันสองร้อยบาท ไม่มีของอันนี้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 แกะอันนี้กัน
อันนี้มันบอกไหมว่าข้างในมีอะไรอะ
ขนาดนี้
ไม่น่าใช่แน่ เราจะกินกับ
อะไร
ของเล่นเด็กจะบอกนะน้องว่าแม่มีลูก
โมบายเถอะ เอาไปเลย โมบายเดี๋ยวกันมาถ่ายให้ดูอ่ะน้องหยิบนะ